สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูชัชชมทรัพย์สินค่ะ วันนี้คุณครูก็นำเกม 24 มาให้นักเรียนได้ฝึกคิดฝึกทำอีกเช่นเคยนะคะลูก เริ่มกันที่ข้อแรกค่ะ หลายคนนะคะคงจะคิดหาวิธีที่จะได้คำตอบเป็น 24 กันได้ เพราะว่าวันนี้ตัวเลขโดดที่คุณครูนำมาให้นั้นง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูสิคะว่าจะไปตรงกับวิธีการคิดของใครบ้างนะคะ เริ่มจากค่ะครูนำ 9 ลบ 7 ได้ผลลบเท่ากับ 2ต่อด้วยค่ะนำ2บวก1ได้ผลบวกเท่ากับ 3 เหลือ 8 นะคะลูก เราก็จะนำ8คูณ 3 ได้ผลคูณเป็น 24 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่ 2 ข้อนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นเดียวกันนะคะ มาดูเฉลยนะคะลูก อันดับแรกค่ะนำ5ลบ2ได้ผลลบเท่ากับ 3 ต่อไปเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าจะทำอย่างไร นั่นก็คือนำ9ลบ1ได้ผลลบเท่ากับ 8 ใช้ครบทั้งตัวเลขทั้ง 4 แล้วนะคะ เราก็จะนำผลของการนำตัวเลขทั้ง 4 มาคิดหาคำตอบต่อนะคะลูก นั่นก็คือนำ3คูณ8ได้ผลคูณเป็น 24 ค่ะ วันนี้เราก็จะต้องมาทบทวนการท่องสูตรคูณกันนะคะ จะมาต่อกันที่สูตรคูณแม่สีค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วท่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูก เริ่มจาก4คูณ1ได้ 4 4คูณ2ได้ 8 4คูณ3ได้ 12 4คูณ4ได้ 16 4คูณ5ได้ 20 4คูณ6ได้ 24 4คูณ7ได้ 28 4คูณ8ได้ 12 4คูณ9ได้36 4คูณ10ได้40 4คูณ11ได้44และ4คูณ12ได้48ค่ะ มาทบทวนกันต่ออีกสักหนึ่งแม่นะคะลูกนั่นก็คือสูตรคูณแม่5ค่ะพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วท่องไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ5คูณ1ได้5 5คูณ2ได้10 5คูณ3ได้15 5คูณ4ได้20 5คูณ5ได้25 5คูณ6ได้30 5คูณ7ได้35 5คูณ8ได้40 5คูณ9ได้45 5คูณ10ได้50 5คูณ11ได้55และ5คูณ12ได้60อย่าลืมนะคะลูก หมั่นฝึกท่องสูตรคูณทุกๆวันนะคะลูก ต่อไปจะมาเฉลยการบ้านนะคะลูกที่ได้มอบหมายให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า285ค่ะและก็ให้ทำในสมุดการบ้านคณิตศาสตร์นะคะในหัวข้อ1ใหญ่มอบหมายทำทั้งหมด5ข้อย่อยนะคะลูกโดยทำข้อคี่นะคะก็คือข้อ1 3 5 7และ9ค่ะนักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่การเฉลยในข้อแรกเลยนะคะ ข้อ1ใหญ่นะคะคำสั่งก็คือให้เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีและส่วนที่ไม่ได้ระบายสีและอ่านทศนิยมคุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำไปทั้งหมด5ข้อและเป็นข้อที่เป็นข้อคี่ก็คือข้อ1 3 5 7 9เราจะมาเริ่มกันที่ข้อ1นะคะ รูปสี่เหลี่ยม1รูปถูกแบ่งออกเป็น10ส่วนเท่าๆกัน โจทย์ต้องการให้เราเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีก่อน ก็นับส่วนที่ระบายสีได้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6ก็จะเขียนเป็นทศนิยมได้ดังนี้คือ 0.6 อ่านว่า 0.6 ต่อไปค่ะแสดงส่วนที่ไม่ได้ระบายสีนั่นก็คือส่วนที่เป็นสีขาว1 2 3 4เขียนแทนด้วยทศนิยมคือ 0.4 อ่านว่า 0.4 เมื่อนำ 0.6 มารวมกับ 0.4 เราก็จะได้ทั้งหมดเป็น 10 ส่วนค่ะ ต่อที่ข้อ 3 นะคะลูก จากรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยม 1 รูปก็ถูกแบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน มาตอบที่ส่วนที่ระบายสีก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เขียนแทนทศนิยมได้คือ 0.8 อ่านว่า 0.8 ส่วนที่ไม่ได้ระบายสีก็เหลืออยู่อีก 2 ส่วนใน 10 ส่วน นั่นก็คือ 0.2 อ่านว่า 0.2 เมื่อนำ 0.8 รวมกับ 0.2 ก็จะได้เท่ากับ 10 ส่วนเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อ 5 จากรูปนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน ใน 1 แถวนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ส่วน เรามานับส่วนที่ระบายสีเต็มส่วนก่อนนะคะลูก ในส่วนแรกนะคะ ระบายสีเต็ม 10 ส่วน นับเป็น 1 นะคะ ลูก 1 แถวก็คือ 10 2 แถวเป็น 20 นะคะ 3 แถวเป็น 40 4 แถวเป็น 40 แล้วมาบวกต่อเป็น 41 42 43 44 45 และ 46 ค่ะ ส่วนที่ระบายสีเป็นนะคะ 0.46 อ่านว่า 0.46 ส่วนที่ไม่ได้ระบายสีนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้วิธีการนำ 100 นะคะลูกตั้ง แล้วก็ลบด้วยส่วนที่ระบายสีก็คือ 46 ส่วน ลบไม่ได้กระจายนะคะลูก กระจายจากหลัก 10 10 ลบ 6 เหลือ 4 9 ลบ 4 เหลือ 5 ดังนั้นในส่วนที่ไม่ได้ระบายสีก็จะมีทั้งหมด 54 ส่วนเขียนแทนทศนิยมได้ก็คือ 0.54 อ่านว่า 0.54 การอ่านทศนิยมนะคะ 2 ตำแหน่ง ด้านหน้าจุดทศนิยมอ่านแบบค่าประจำหลัก แต่ในที่นี้ไม่เต็มนะคะ ไม่เต็มจำนวนเราก็จะอ่านแค่เพียง 0 นะคะลูก แต่ด้านหลังจุดทศนิยมมี 2 ตำแหน่ง เวลาอ่านเราจะอ่านแบบเรียงตัวก็คือ 0.46 ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 7 นะคะ จากรูปก็จะถูกแบ่งออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน 1 แถวก็เท่ากับ 10 2 แถวเท่ากับ 20 นะคะ 3 แถวได้เท่ากับ 30 นับต่อเลยค่ะ 31 32 33 และ 24 ส่วนที่ระบายสีก็คือ 0.34 อ่านว่า 0.34 ส่วนที่ไม่ได้ระบายสีเช่นเดียวกันค่ะ ให้นักเรียนนำ100 ตั้งนะคะลูก แล้วก็ลบด้วย 34 ลบไม่ได้มีการกระจายนะคะลูก กระจายจากหลัก 10 10 ลบ 4 เหลือ 6 9 ลบ 3 เหลือ 6 ส่วนที่ไม่ได้ระบายสีก็จะเหลืออีก 66 ส่วนใน 100 ส่วน เขียนแทนด้วยทศนิยมคือ 0.66 อ่านว่า 0.66 ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะลูกข้อ 9 ข้อนี้จะแตกต่างจากในข้อ 5 และข้อ 7 นะคะ ตรงที่ส่วนที่ระบายสีนั้น เราระบายเพียง 3 ส่วนใน 100 ส่วน การเขียนทศนิยมนะคะ เราก็จะเขียนได้ดังนี้คือส่วนที่ระบายสีเป็น 0.03 อ่านว่า 0.03 ส่วนที่ไม่ได้ระบายสีเช่นเดียวกันค่ะ เราก็นำ100 ตั้งนะคะ แล้วก็ลบด้วย 0.03 หรือลบไป 3 ส่วนใน 100 ส่วน เราก็จะเหลืออีก 97 ส่วน หรือเขียนเป็นจุดทศนิยมได้ว่า 0.97 อ่านว่า 0.97 ค่ะ ต่อไปนะคะ การเรียนของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ในเรื่องของทศนิยม เราจะมาทบทวนนะคะ ทศนิยมเป็นจำนวนชนิดหนึ่งที่ใช้แสดงปริมาณต่างๆ มีจุดนะคะ เป็นจุดทศนิยม โดยตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม แสดงจำนวนนับหรือศูนย์ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม แสดงจำนวนที่น้อยกว่า 1 การอ่านทศนิยมเราจะเริ่มจากนะคะ การอ่านทศนิยมตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม อ่านเช่นเดียวกันกับจำนวนนับหรือศูนย์ หรือเรียกง่ายๆก็คือการอ่านตามค่าประจำหลัก ตัวเลขหลังจุดทศนิยมเราจะอ่านแบบเรียงตัวค่ะ ไปดูทบทวนทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ทศนิยม1ตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม1ตัว เลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมแสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน10ส่วนเท่าๆกัน มาดูทศนิยม1ตำแหน่งที่น้อยกว่า1ตัวอย่างนะคะลูก รูปสี่เหลี่ยม1รูปถูกแบ่งออกเป็น10ส่วนเท่าๆกัน จากรูปที่กำหนดให้มีส่วนที่ระบายสี3ส่วนใน10ส่วนเท่าๆกัน เขียนในรูปเศษส่วนคือเศษ3ส่วน10 เขียนในรูปทศนิยมคือ 0.3 0.3 อ่านว่า 0.3 ต่อไปนะคะ ทบทวนทศนิยม1ตำแหน่งที่มากกว่า 1 ตัวอย่างต่อไปนะคะ สังเกตที่รูปนะคะลูก จากรูปที่กำหนดให้มีส่วนที่ระบายสีเต็ม2รูปก็คือรูปนี้นะคะ รูปที่1และรูปที่2กับอีก2ส่วนใน10ส่วนเท่าๆกัน คือรูปที่3ถูกแบ่งออกเป็น10ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีฟ้าเพียง2ส่วนใน10ส่วน เขียนในรูปเศษส่วนคือเศษ22ส่วน10ซึ่งอยู่ในรูปของเศษเกิน เราก็สามารถเขียนในรูปของจำนวนคละได้ดังนี้คือ2เศษ2ส่วน10เขียนในรูปทศนิยมคือ 2.2 2.2 อ่านว่า 2.2 ค่ะ วันนี้นะคะ การเรียนของเราจะมาเรียนกันในเรื่องทศนิยม2ตำแหน่งค่ะ ทศนิยม2ตำแหน่ง มีเลขโดดหลังจุดทศนิยม2ตัว โดยเลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่1เป็นทศนิยมตำแหน่งที่1แสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน10ส่วนเท่าๆกัน และเลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่2เป็นทศนิยมตำแหน่งที่2แสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน100ส่วนเท่าๆกัน ไปดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ทศนิยม2ตำแหน่งที่น้อยกว่า1นักเรียนดูนะคะ จากรูป เราจะเป็นแผ่นตารางร้อย หรือเรียกได้ง่ายว่า รูปสี่เหลี่ยม1รูปถูกแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกัน จากรูปที่กำหนดให้มีส่วนที่ระบายสี3ส่วนจาก100ส่วนเท่าๆกัน เขียนในรูปเศษส่วนคือเศษ3ส่วน100เขียนในรูปทศนิยมคือ 0.03 0.03 อ่านว่า 0.03 ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จากรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยม1รูป ถูกแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกัน จากรูปที่กำหนดให้มีส่วนที่ระบายสี 26 ส่วนจาก100ส่วนเท่าๆกัน เขียนในรูปเศษส่วนคือ เศษ 26 ส่วน 100 เขียนในรูปทศนิยมคือ 0.26 0.26 อ่านว่า 0.26 ค่ะ ต่อไปเป็นทศนิยม2ตำแหน่งที่มากกว่า 1 ตัวอย่างทศนิยม2ตำแหน่งที่มากกว่า 1 นะคะ จากรูปที่กำหนดให้มีส่วนที่ระบายสีเต็ม2รูป ก็คือรูปที่1และรูปที่2ก็คือรูป1ก็มี100ส่วนก็เป็น100นะคะรวมกับอีก100ตอนนี้ก็เป็น200ส่วนนะคะกับอีก8ส่วนจาก100ส่วนเท่าๆกัน เขียนในรูปเศษส่วนคือเศษ208ส่วน100ซึ่งจะเขียนอยู่ในรูปของเศษเกินเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ดังนี้ก็คือ2เศษ8ส่วน100เขียนในรูปทศนิยมคือ 2.08 นักเรียนจำไว้นะคะว่าทศนิยม2ตำแหน่งถ้านะคะไม่ถึง10นะคะในด้านหลังจุดทศนิยมเราจะต้องเขียน0นำหน้า1ตัวนะคะลูก 2.08 อ่านว่า 2.08 ค่ะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลูกจากรูปที่กำหนดให้มีส่วนที่ระบายสีเต็ม4รูป 1รูปเท่ากับ100ส่วน2รูปเท่ากับ200ส่วน3รูปเท่ากับ300ส่วน4รูปเท่ากับ400ส่วนรวมกับอีก38ส่วนจาก100ส่วนเท่าๆกันเขียนในรูปเศษส่วนคือเศษ438ส่วน100ซึ่งอยู่ในรูปของเศษเกินก็จะมาเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้เท่ากับ4เศษ38ส่วน100เขียนในรูปทศนิยมคือ 4.38 4.38 อ่านว่า 4.38 ค่ะการบ้านของเราวันนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะลูกให้ทำในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า157ค่ะซึ่งมีอยู่2ข้อใหญ่นะคะลูกอันดับแรกนะคะให้เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีและอ่านทศนิยมในบรรทัดแรกนะคะเขียนทศนิยมนะคะในบรรทัดที่2เขียนคำอ่านนะคะลูกส่วนในข้อ2ใหญ่ก็เช่นเดียวกันค่ะแต่แตกต่างกันตรงที่ว่ารูปเดียวกันให้เขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งและทศนิยม2ตำแหน่งค่ะลูกสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการนำเสนอในเรื่องของทศนิยม2ตำแหน่งไว้เพียงเท่านี้ในวันต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องใดนั้นอย่าลืมติดตามนะคะกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ของครูอ้อยค่ะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูกบ๊ายบายค่ะ